สำหรับใครๆที่สงสัยว่าถั่วฝักยาวนั้นมีประโยชน์แค่นำมาประกอบอาหารหรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบมาฝากทุกคนครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ถั่วฝักยาวนั้นเป็นพืชตระกูลถั่ว โดยนิยมนำมาประกอบอาหาร และเป็นผักเครื่องเคียง ซึ่งถั่วฝักยาว อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟเลต วิตามินซี วิตามิน A แมกนีเซียม และยังมีไฟเบอร์สูง จึงเหมาะมากๆครับสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก นอกจากนั้นสารอาหารในถั่วฝักยาวยังช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง หรืออาจจะช่วยในการดูแลระบบต่างๆของร่างกายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกัน สุขภาพของกระดูกผิวพรรณ โดยคุณค่าทั้งสารอาหารจัดเต็มแบบนี้ จึงทำให้ถั่วฝักยาวมีคุณประโยชน์ และมีสรรพคุณทางยาที่โดดเด่นหลายประการครับ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่ 1 ถั่วฝักยาวนั้นมีวิตามิน A สูงมาก ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา และระบบการมองเห็น ป้องกันจอประสาทตา ช่วยให้มองเห็นในที่มืดได้ดี ข้อที่ 2 ถั่วฝักยาวนั้นมีฟลาโวนอยด์ครับ ซึ่งมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยในการบำรุงสุขภาพหัวใจ ข้อที่ 3 ถั่วฝักยาวนั้นมีแคลเซียม ช่วยในการบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง นอกจากนั้น ถั่วฝักยาวยังมีแมงกานีส ซิลิคอน ประโยชน์ข้อที่ 4 ถั่วฝักยาวมีวิตามินซี ถั่วฝักยาวช่วยในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำให้ร่างกายแจ่มใส สุขภาพดีอยู่เสมอ ข้อที่ 5 ถั่วฝักยาวมีส่วนช่วยในการลดและควบคุมน้ำหนัก เพราะฟอสฟอรัสในถั่วฝักยาวช่วยในการกระตุ้นระบบการเผาผลาญ ประโยชน์ข้อที่ 6 ถั่วฝักยาวมีวิตามินซี ช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ช่วยในการสร้างคอลลาเจนใหม่ ทำให้ผิวชุ่มชื่น ยืดหยุ่น สุขภาพดี ประโยชน์ในข้อที่ 7 ถั่วฝักยาว มีเส้นใยอาหาร ช่วยในการกระตุ้นระบบขับถ่าย ช่วยควบคุมไขมัน ระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในค่าที่ปกติ จริงๆ แล้วถั่วฝักยาว สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูครับ ยกตัวอย่างเช่น แกงคั่ว ผัดเผ็ด แกงส้ม ขนมจีนน้ำยา เห็นว่ามีประโยชน์ขนาดนี้ แต่ก็ไม่ควรรับประทานมาก หรือบ่อยจนเกินไปนะครับ และไม่ควรรับประทานฝักดิบ นอกจากนั้น ก่อนรับประทานถั่วฝักยาวก็ควรล้างทำความสะอาดถั่วฝักยาวให้ดีซะก่อนครับ เพราะอาจจะมีสิ่งปนเปื้อน เช่นสารเคมี ยาฆ่าแมลง ถั่วฝักยาวนับว่าเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก และสำหรับเพื่อนๆ ชอบนำเอาถั่วฝักยาวมาทำเป็นเมนูไหนที่เพื่อนๆชอบมากที่สุด ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ